วันนี้เราจะมาแช่ซักขจัดคราบเก่าเก็บกันนะคะ <coughs> คราบเก่าเก็บจากตู้นะคะ แล้วเราจะเห็นจุดอย่างเงี้ยนะคะ จุดเหมือนคราบ บอกไม่ถูกคราบสนิมหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ คราบสนิมผ้าค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ มาจุ่มน้ำให้เห็นชัดๆเลย ขอน้ำ เห็นไหมคะ ตรงหัวไหล่แล้วก็ข้างหลังนะคะ อันนี้คือผ้าเก่าเก็บนะคะ ลูกค้า เราจะใช้นะคะ ผงฟอกอเนกประสงค์ฉลากสีเขียวนะคะ ร่วมกับน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาว ผงฟอกสัก เสื้อตัวเดียว ครึ่งช้อนก็พอค่ะ แล้วก็น้ำยาซักสักหนึ่งส่วนของถ้วยตวงนะคะ ผสมกันใส่ผ่านน้ำ พวกคราบเก่าเก็บจะมีพวกขี้ฝุ่น ฝังอยู่ตามใยผ้านะคะ แล้วก็คราบจุดๆพวกนี้นะคะ เราจะแช่ไว้อย่างเงี้ย แช่ทิ้งไว้เลยนะคะ ลูกค้า ผลิตภัณฑ์ชุดนี้ไม่ทำลายสีผ้าไม่ทำลายเนื้อผ้านะคะ จะมีพวกคราบขี้ฝุ่น เห็นไหมคะ หลุดออกมาเงี้ยจะเป็นสีสีน้ำจะเปลี่ยนเลยนะคะ มันจะดึงพวกคราบขี้ฝุ่นฝังลึกในใยผ้าออกมา และจะช่วยให้ผ้าแจ่มด้วยนะคะ สีแจ่ม ใสขึ้น เดี๋ยวขอเวลาแช่ไว้สักพักหนึ่งนะคะ ลูกค้า แล้วเดี๋ยวเราจะมาให้ดูผลงานกันนะคะ ว่าผ้าเก่าเก็บจากตู้แล้วมีรอยจุดอย่างเงี้ยจะหลุดออกไหม เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่แช่ซักขจัดคราบนะคะ คราบเก่าเก็บจากตู้ผ้านะคะ ลูกค้า เห็นไหมคะ คราบหลุดออกไปหมดแล้วนะคะ ที่หัวไหล่นะคะ แขนเสื้อ คราบสกปรกที่ติดที่ผ้านะคะ เป็นคราบเก่าเก็บนะคะ ลูกค้าหลุดออกไปหมดเลยนะคะ สีก็ไม่เปลี่ยนนะคะ เหมือนเดิม ชุดนี้ใช้ไม่ต้องกลัวผ้าพังนะคะ ใช้ได้ทั้งผ้าสีและผ้าขาว ผงฟอกอเนกประสงค์ฉลากสีเขียวร่วมกับน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวนะคะ ใช้แช่ซักขจัดคราบเก่าเก็บในตู้ นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำนะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ